รูปหล่อปั๊มหลวงพ่อมุ่ย วัดดอนไร่รุ่นสองนะครับ หรือบางท่านเรียกว่ารูปหล่อปั๊มไม้เอกนะครับ ก็คือคำว่ามุ่ยนะครับเป็นไม้เอกนะครับ รุ่นแรกจะเป็นไม้โทนะครับ รุ่นนี้เป็นรูปเหมือนปั๊มอุดกริ่งนะครับ สังเกตง่ายๆก็คือด้านข้างเนี่ยจะมีรอยปั๊ม หลักการพิจารณานะครับ เราก็ดูจากการปั๊มนะครับ รอยปั๊ม รอยปั๊มกระแทกต่างๆ ด้านหลังเนี่ยจะมีหลายบล็อกนะครับ ก็เป็นจะเป็นบล็อกตัวหนังสือแถวเดียว ตัวหนังสือสามแถวนะครับ ตามลูกศรชี้ไว้นะครับผม แล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะเป็นลักษณะการตกแต่งตะไบนิดหน่อยนะครับ ก็คืองานปั๊มออกมาเหลือคลิปปิ้นแล้วก็ตกแต่งตะไบนะครับ ให้การพิจารณาเนี่ยให้ดูลักษณะความคมชัดนะครับ แล้วก็รอยปั๊มนะครับ รอยเนื้อเกินจากการปั๊มนะครับ พระที่สังเกตง่ายนะครับ ก็คือจะเจอลักษณะของตัวตัดของการปั๊มนะครับผม ก็จะทำให้เราสังเกตง่ายรุ่นนี้เล่นง่ายนะครับ ด้านก้นเนี่ยครับจะเป็นรอยกลึงปาดนะครับผม เหมือนพวกหลวงพ่อโสธรทั่วไปนะครับ อุดกริ่งแล้วก็ปาดก้น ลักษณะการปาดเนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นคลื่นอย่างนี้นะครับ จุดนี้เป็นจุดสำคัญนะครับ ก็อยากให้ลองสังเกตกันดูนะครับ ก็ถ้ามีพระเครื่องนะครับ ติดต่อเรามาได้นะครับ Wor Thaprachan นะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด แปด สอง สี่ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเรานะครับ โลแซบแซบเพลินถุงเดียวไม่เคยพอ ขอบคุณครับ